พอเราทำลุกปุ๊บจะเจ็บไหนคุณลองลุกแล้วก็เจ็บบริเวณตรงไหนคุณลองก่อนนี่เจ็บแล้ว
เจ็บแต่ว่า บางทีก็เวลาจะนั่งยืนใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้โอ้
หลัง นี่กดทับเส้นเต็มๆแล้วคุณลองก้มดิลองก้มดูเป็นไงก้มเอาเท้าชิดกันครับเท้าชิด
เต็มเลย เต็มเลย เวลาจะ
ลองก้มดูนะลองมีอาการไม่ได้ใช่ไหมลงไม่ได้ ลงไม่ได้เลยลงได้เท่านี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับ ลงได้เท่านี้เจ็บนะโอเคเดี๋ยวขอหันหลังให้ผมหน่อยดูด้านข้าง
เจ็บ
บิดตัวไปทางนี้หน่อยครับ ถ้าบิดมีความรู้สึกไหม ล้างไหมครับ ลองบิดข้างนี้ดู ล้างไหม ล้างใช่ไหมขออนุญาตนะคนละฝั่ง เดี๋ยวให้ลอง ก้มดูสักรอบ
ตอนนี้ ไม่เจ็บเลยขานี่ไม่ค่อยเจ็บ
ขานี่ตั้งแต่ทำไปเนี่ยคือไม่มีเจ็บแล้ว
ไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกเลย
ตอนนี้ก็ ครับไม่รู้สึกเลยก็คือดีขึ้นมากเลยใช่ไหมครับปกติ
ไม่เวลาจะทุบอะไรไม่เจ็บนะตอนนี้เวลาจะทุบอะไรโอ้
อาการที่ขา มีความรู้สึกถูกต้องเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ไม่มีความรู้สึกถูกไหมครับและปัจจุบันนี้คือมีความรู้สึกแล้วและของคุณนี่ทำงานขับรถถูกไหมขับรถมันก็เลยมีอาการไอ้ตัวนี้ไม่ได้โรคเขาเรียกว่าเป็นอาการแต่มันแก้ได้อาจจะมีพวกพังผืดเนาะอะไรตรงนี้กดทับแล้วก็ไหนเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ เจ็บเจ็บตัวนี้แล้วก็เจ็บตัวนี้
ครับ เจ็บบริเวณใต้น่อง ครับนะครับ
แบบนี้ก็เต็มอยู่ใช่ไหมเจ็บอยู่แล้ว
ครับใช่ครับ ยังเจ็บอยู่ใช่ไหมตอนนี้แล้วก็ก้มลงได้ไม่สุดไหนลองก้มอีกรอบ
ก้มลงก็ก้มลงก็เจ็บอยู่เลย
เจ็บเลยตึงเลยใช่ไหมครับ
เจ็บเต็มเลย
อันนี้เป็นมากี่วันแล้วครับ
ประมาณ สิ้นเดือนนี้นะ
สิ้นเดือนนี้
ปีที่ปีใหม่ใกล้จะปีใหม่แล้ว
ใกล้จะปีใหม่ โอเคเดี๋ยวโอเคครับ ขอบคุณ
คือตอนนี้
นั่งเมื่อสักครู่นี้เมื่อกี้ลุกขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
เบาเบาอยู่ครับ ใช่ครับ
ลุกก็เจ็บแล้วแล้วก้มก็ไม่ได้ใช่ไหมครับตอนนี้ก้มได้แล้ว ก้มได้แบบเต็มที่ กล้องครับนี่คือมาทำแค่ไม่กี่นาทีเคครับ
ใช่
เรียบร้อยก้มได้เมื่อกี้ก้มไม่ได้นะครับโอเคคุณนายยืดแขนตรงเหมือนผมบอกเวลาจะก้มนะครับคุณนายลงให้สุดก่อนแล้วก็ยกแขนขึ้นแล้วก็ยืดไปโน้มไปด้านหลังให้สุดครับให้มันตึงครับแล้วก็คุณนายปล่อยลงมาครับคุณนายทำไม่ต้องเยอะครับท่านี้ทำสัก 4-5 ครั้งพอวันหนึ่ง เช้าขึ้นมา โอเคเยี่ยมมาก นะครับลงได้สุด นี่คือยืดเคสนี้เป็นกลุ่มหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ ก็เมื่อกี้ได้ทำ
ตอนนี้ก้มได้อยู่ใช่ไหมก้มไม่ได้
ใช่ครับ เมื่อสักครู่นี้ก้มไม่ได้ แล้วก็เกี่ยวกับงานที่ทำนะครับท่านใดถ้าอยากให้ผมดูแลอาการให้ก็ สามารถจะ สอบถามมาได้นะครับเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับในการที่จะดูแล อาการเหล่านี้นะครับไม่ได้โรคนะครับคืออาการที่สามารถแก้ได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ